ก็สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้อยู่กับหมวกกันน็อก เอช เจ ซี Helmet นะครับผม ตัวนี้จะเป็นลาย TAREX เอ็ม ซี หนึ่งศูนย์ อ่าขอโทษทีครับ จะอ่านชื่อใหม่ อ่า เป็น TAREX เอ็ม ซี หนึ่งศูนย์ ใช่ ผมตาผมไม่ค่อยดีอ่ะ ดูนี่ดีกว่า ตัวนี้จะเป็นโมเดลรุ่น ซี เอส สิบห้า นะครับผม TAREX เอ็ม ซี หนึ่งศูนย์ ตัวนี้ตัวสีของหมวกจะมาเป็นในรูปแบบของสีเงาทั้งใบนะครับผมจะเป็นพื้นขาวตัดด้วยสีดำ ตัวนี้ช่องลมด้านบนให้มาอยู่ สอง จุดซ้ายขวานะครับผม แล้วก็ด้านตรงคางอีก หนึ่ง จุดนะครับ ตัวนี้สเปคหมวกของน้องเนี่ยจะเป็นแว่นชั้นเดียวก็คือจะไม่มีแว่นดำด้านในนะครับผม ตัวชิลหน้าเป็นแบบสีใส ตัวชิลมาพร้อมกับ Pinlock Ready แล้วก็ตัวระบบล็อกชิลนี่นะครับ ใช้งานก็แค่กดกดลงตัวชิลมันจะยกขึ้นยากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเราปลดล็อกแล้วก็ยกมันก็จะยกได้ ต่อไปเรามาดูด้านหลังหมวก ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้จะเป็นตะแกรงลมเฉยๆ แล้วก็ด้านหลังตัวนี้มาตรฐานจะเป็นมอก อี ซี อี นะครับ น้ำหนักที่เคลมมาจากโรงงานจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กรัมโดยประมาณ ต่อไปเรามาดูใต้หมวกนะครับสำหรับรุ่นนี้จะมีแผ่นติดใต้คางมาให้แยกแบบนี้นะครับ วิธีติดก็ติดเป็นตัวกระติกกับตีนตุ๊กแกด้านในเห็นไหม มันจะมีแถบตีนตุ๊กแกให้อยู่ แล้วก็ถอดตัวนี้ไปติดได้เลย แล้วก็สายรัดคางที่ให้มาจะเป็นแบบกิ๊บล็อกนี่ ตัวนวมสามารถถอดซักได้สามชิ้นนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาแล้วก็นวมตรงกลาง แล้วก็สำหรับรุ่นนี้ ขอดูช่องเว้าแป๊บหนึ่ง รุ่นนี้จะมีช่องเว้ามาให้นะครับผมเป็นแบบตื้นๆอยู่ตรงนี้ อ่า นี่นะครับ นี่จะมีช่องเว้ามาให้ เดี๋ยวผมจะให้ดูลายนี้อีกทีนะครับผม ตัวนี้จะเป็นสีเงาทั้งใบเลยนะครับ ด้านหนึ่งนะ นี่จะเป็นด้านหน้า แล้วก็ด้านหลัง แล้วก็ด้านบนนะครับผมสำหรับรุ่นนี้ก็จะมีเป็นถุงใส่หมวกที่เป็นเหมือนผ้าบางๆมาให้ ก็จะสกรีน เอช เจ ซี Helmet ติดลงไป แล้วก็ด้านในกล่อง เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแป๊บหนึ่งตัวด้านในกล่องตัวนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมาให้นอกจากใบรับประกันของ เอช เจ ซี อืม ก็สำหรับรุ่นนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับ